ครับจากโจทย์ข้อ 17 นะครับ เขาจะให้ r เท่ากับ r ตัวที่ 1 ลบ 2 r ตัวที่ 2 2 r ตัวที่ 3 5 r ตัวที่ 4 5 นะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมานะครับ มาหาโจทย์จากคำตอบที่ได้จะได้ว่า dy กำลัง d กำลัง 2y ส่วน dx กำลัง 4 ลบ 10 d กำลัง 3 y นะครับ ส่วน dx กำลัง 3 บวกด้วย 21 d กำลัง 2 y ส่วนด้วย dx กำลัง 2 บวก 40 dy ส่วน dx แล้วก็ลบ 100y เท่ากับ 0 นะครับผมบรรทัดต่อมาก็คือเปลี่ยนสมการโจทย์ให้เป็นตัวดำเนินการ d จะได้ว่า d กำลัง 4y ลบ 10 d กำลัง 3y บวก d กำลัง 2y บวก 40 dy แล้วก็ลบ 100y เท่ากับ 0 ครับผมบรรทัดต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนตัวดำเนินการ d ให้เป็นสมการช่วยก็คือ r จะได้ว่า r กำลัง 4y ลบ 10 r กำลัง 3y บวก 21 r กำลัง 2y บวก 40 ry ลบ 100y เท่ากับ 0 ครับ แล้วก็บรรทัดต่อไปก็คือเราจะดึงตัวร่วมนะครับ ตัวร่วมของเราก็คือ y ครับ ก็จะได้ดังนี้ครับ r กำลัง 4 ลบ 10 r กำลัง 3 บวก 21 r กำลัง 2 บวก 40 r ลบ 100 ครับเท่ากับ 0 นี่คือสมการที่ 1 นะครับ ครับผมแล้วก็บรรทัดต่อมาก็คือเราจะเอาค่าคงที่ในสมการที่ 1 มาหารสังเคราะห์นะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับเรา ตั้ง ค่าคงที่นะครับผม นี่ก็คือค่าคงที่นะครับผมแล้วก็ เราจะเอามาหารสังเคราะห์ก็คือ เอา r ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 มาหารสังเคราะห์นะครับผม ครับ r ตัวที่ 1 เราก็จะมาหารสังเคราะห์ก็คือปั๊บแบบนี้นะครับ นี่ครับเราก็ดึงนี้มานะครับ มาบวกกันก็จะได้เป็น ขอโทษขอไปครับ บวกกันก็จะได้เป็นลบ12นะครับ ตรงนี้คือ1นะครับ แล้วก็เอาลบ12มาคูณกับลบ2ก็จะได้เป็น24ครับ แล้วก็เอามาบวกกันก็จะได้เป็น45นะครับผม แล้วก็เอา45มาคูณกับลบ2ก็จะได้กับ ลบ90นะครับ แล้วก็มาบวกกัน ก็จะได้ลบ50แล้วก็ลบ50มาคูณกับลบ2ก็จะได้100แล้วก็มาบวกกับลบ100ก็จะเท่ากับ0นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับนี่คือ r ตัวที่2ครับ นี่ครับ พอมาบวกแล้วก็จะได้กับลบ10เอามาคูณกันก็เท่ากับลบ20ก็ เป็น20เป็น25นะครับ แล้วก็เอามาคูณก็เป็น50แล้วก็ตรงนี้ก็เท่ากับ0นะครับผม ต่อไปเอา r ตัวที่3มาหารสังเคราะห์ครับ ก็คือ 5 นะครับ มาบวกกันก็กลายเป็นลบ 5 นะครับผม แล้วก็เอามาคูณกับ 5 ก็เป็นลบ 25 ตรงนี้ก็จะเท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็ r ตัวที่ 4 นี่นะครับ นี่ก็เป็น 5 นี่ก็กลายเป็น 0 นะครับผม นี่นะครับ นี่คือหารสังเคราะห์เสร็จแล้วนะครับ ครับ นี่ก็คือจากสมการที่ 1 นะครับผม จะได้ r เท่ากับลบ 2 2 5 ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้น ผลเฉลยทั่วไปของสมการโจทย์คือ y เท่ากับ c 1 e ยกกำลังลบ 2x บวก c 2 e ยกกำลัง 2x บวก c 3 e ยกกำลัง 5x บวก c 4 x e ยกกำลัง 5x นี่นะครับ คือคำตอบนะครับผม ขอบคุณครับ
จากโจทย์ข้อที่ 15 d กำลังสอง y ส่วน dx ยกกำลังสองบวก 3 dy by dx ลบ 10y เท่ากับ 6e ยกกำลังลบ 3x r จะเท่ากับลบ 3 นะครับ แล้วก็สมการที่ 1 หา y ก็จะได้ d กำลังสอง y by dx กำลังสองนะครับ บวก 3 dy by dx ลบ 10y เท่ากับ 0 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสมการให้เป็นตัวดำเนินการ d นะครับ ก็จะได้เป็น d กำลังสอง y บวก 3 dy ลบ 10y นะครับ เท่ากับ 0 แล้วก็ดึงตัวร่วมเปลี่ยนเป็นสมการช่วย คือได้เป็น d กำลังสองบวก 3d ลบ 10 วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ y เท่ากับ 0 แล้วก็แยกก็จะได้เป็น r 2บวก 3r ลบ 10 เท่ากับ 0 แล้วก็แยกตัวประกอบ r นะครับ ก็จะได้ r บวก 5 แล้วก็วงเล็บเปิด r ลบ 2 นะครับ เท่ากับ 0 แล้วก็หาค่า r นะครับ ก็จะได้ r เท่ากับลบ 5 แล้วก็ 2 นะครับ เพราะฉะนั้น yc จะเท่ากับ c 1 e กำลังลบ 5x แล้วก็บวก c 2 e ยกกำลัง 2x นะครับ แล้วก็สมการที่ 2 หา yp สมมุติให้ yp เท่ากับ a e ยกกำลังลบ 3x นะครับ แล้วก็นำค่า yp มาดิฟครั้งที่ 1 นะครับ จะได้ว่า yp เท่ากับลบ 3a e ยกกำลังลบ 3x นะครับ แล้วก็นำค่า yp มาดิฟครั้งที่ 2 นะครับ จะได้ว่า yp เท่ากับดิฟแล้วใส่ลูกน้ำด้วยครับ เท่ากับลบ 9a e กำลังลบ 3x นะครับ แล้วก็ลอกสมการจากด้านบนลงมานะครับ จาก d กำลังสอง y ส่วน dx กำลังสอง บวก 3 dy ส่วน dx นะครับ ลบ 10 y เท่ากับ 6 e ลบ 3x นะครับ แล้วก็เอาค่า yp ที่ดิฟครั้งที่ 2 มาแทน แล้วก็เอาค่า yp ที่ยังไม่ดิฟมาแทนใน y นะครับ จะได้ว่า ลบ ใส่วงเล็บด้วยนะครับ a e ยกกำลัง 3x แล้วก็ปิด บวก 3 วงเล็บ ลบ 3 a e ลบ 3x นะครับ แล้วก็ปิด ลบ 10 วงเล็บเปิด a e ลบ 3x นะครับ จะเท่ากับ 6 e ลบ 3x นะครับ แล้วก็ดึงตัวร่วม แล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับ ได้ว่า ลบ 9a e ยกกำลังลบ 3x นะครับ ลบ 9 a e ลบยกกำลัง 3x ลบ 10 a e ลบ 3x นะครับ เท่ากับ 6e ยกกำลังลบ 3x จากนั้นก็ดึงตัวร่วม a e ยกกำลังลบ 3x จะได้ ลบ 28 a e ยกกำลังลบ 3x เท่ากับ 6e ลบ 3x จากนั้นเทียบสัมประสิทธิ์จะได้ว่า ลบ 28a เท่ากับ 6 นะครับ แล้วก็หาค่า a ย้าย 28 ไปหารนะครับ จะได้ a เท่ากับ 6 ส่วนลบ 28 นะครับ จะได้ว่า a เท่ากับลบ 3 ส่วน 14 เพราะฉะนั้น yp จะเท่ากับลบ 3 ส่วน 14 e ยกกำลังลบ 3x นะครับ ผลเฉลยทั่วไปของสมการนะครับ คือ y จะเท่ากับ yc บวก yp นะครับ แล้วก็ y จะเท่ากับ c 1 e ยกกำลังลบ 5x บวก c 2นะครับ e 2x แล้วก็ลบ 3 ส่วน 14 e ยกกำลังลบ 3x นะครับ ครับก็จบเพียงแค่นี้ครับ